ทีสาสาธุสักเอยู่ในช่องชะก,กามมพจรสวรรข้าเมอยู่ในกามมพบอันจังหวัดวงจรูปเมธีพญดาดำรงอยู่ในรูปพบคิริสิขรตตเตยู่ในห่วงมานบสิ่งคอนเขตและคุณเขาจันทริเกเท ที่อยู่กันเนื่องแน่นในอากาศบิมาเนี้อยู่ในบิมานมารัตรมนมณฑเทียนทองที่เรรตเทศที่พยาดาเจ้าที่อยู่ในพิชยัยร,รอชจรดแก้วและเรือนร่วงจะข้ามีทีพยาดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบานน้อยละเรือนใหญ่ตะรวนากคานี เทพยจาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ปราสารทกหาวตุ้มเกตเมเทพเจ้าเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไรระโรงนาพุมมาเทเพเจ้าเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิพาคที่ยันตุทวาเทพยจาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านเสด็จมาสมุทรประชุมช่วยอำน,นวยพระพรชัยชระคารวิสเมธพระจาเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวพาฟังน้ำและบนบอกมิได้เสมอกันยักษ์คันรัพนาคารใช้แต่เท่านั้นอีกทรั้งยักษาคนพันนาครา ผู้ที่เป็นใหญ่ขอเจอใหนม,มาช่วยอำนวยผลติดคันตาสันติเกยังเทพระเจาเจ้าผู้มีความสุขทุกตั้งมนตมุนีวราพระจนั่งอีกครั้งพระฤาษีมุนีนาดทุกแห่งหนทันที่ศักดิ์สิทธิ์ลิบที่ร้อนด้วยตะบะได้ฌาสาธโดูก่อนเทตพราเาเจ้าทั้งปวงมีจงกระเส้นารตามลำดับ สุนันตูจงเงยโสดสดับอัฏฐานล้ำเลิศขออัญเชิญเถิดทุกทุกพระองค์วันนี้ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จมาช่วยอำนวยพระพรชัยในงานพิธีบวงสวงบูชาพญานาคเนื่องในงานเทศกาลออกพรรษาบางังไฟพญานาคโลกของจังหวัดหนองคายประจำปีพุทธศักราช2566โดยท่านราชันสุนทัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ท่านรองผู้ว่าท่านอุรยศ์เอยสกุลนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการปอขาประชาชนช,นชาวจังหวัดหนองคายทุกท่านนะก็ขอให้การนี้จงสําเร็จลุล่วงด้วยดีจงสมบูรณ์พูนผลเป็นมหามิ่งมงคองพาสวัสดีโรคภัยไม่มาบีทอ จงสมกับความตามที่ได้มุ่งมาตปรารถนาราบจดไหลหลังลงมาจงทุกๆประการเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเสด็จมาอยู่เหนือเก้าเกสาผมขออัญเชิญพระพรมเสด็จมาอยู่เบื้องป่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระอิศวรเสด็จมาเป็นกายาขอขอัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญผู้ศรีสุดโทโนาคร,ราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวรขออัญเชิญพระญาณบรมีแห่งองค์พ่อป่าใส จงเสด็จมาเป็นดวงใจลูกหลานจะทําการสิ่งใดๆขอจงประสิทธิ์พุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิรมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สามังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิ เจ้าเจ้ากออนเชิญพระวิสณนุครัมก่อนขอย่อกรนพระนม้มกบเกพระบาทท่านนั้นเป็นผู้รู้เรื่องงานการโยธาจึงขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาในสถานที่แห่งนี้ด้วยเพื่อจะได้ช่วยในระมิดสร้างโรงราชพิธีวยาวรีสามสิบหกอง ซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพในเท,ทวาที่จะได้อัญเชิญให้เสด็จมาประชุมกันในวันนี้สาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านบ้ที่จเจริญด้วยพระบารมีทรงเสด็จยัางที่สถานพิมาแมนแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวนหนึ่งตลอดทั่วไปถึงทั้งสิบหกขั้วพิมานชั้นฟ้า สิชั้นดินสิชั้นบาดาลข้าพระเจ้าจะขออันเชิญให้ท่านเสด็จมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในการพิธีทุกชั้นฟ้าทุกราศีนบนัดนี้ขออันเชิญให้เสด็จลงมาตามลำดับเชิญเข้าประทับในโรงราชพิธีนบบัดนี้ ดาทั้งหลายให้แจ้งประจากตามหลักงาน พระสยามบรมบุพมา,านพระอิศวรนะนารไารท่านเท้าสักเทวราชพระสยามเทวาธิราชเจ้าพระพมมาธิราชเจ้าท่านเท้ามาตรีท่านเทา้าวรวราศาสนาอัยตรยตรึงขออนเชิญไปถึงกระทั่งท่านเท้ามหาพรหมเท้ากรบะบินพรมและบรรดาพระรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานการพิธีแน่นอกจากนี้ก็ยังมีเราอมรินยินร สมเด็จพระแม่อุมาเทวีะนางลักษณีพนางสุรสวดีและยังมีเทพอรจุนบุธรประกอบด้วยปุญญริ์พระอาทิตย์และพระจันทร์ขอเชิญมาด้วยเหล่าทเวทเทวาทั้งหลายขอได้โปรดเสด็จมาในพิธีนี้ด้วยขอให้ทุกทูกพระองได้ทรงโปรดช่วยอำนวยพระพรอชัยในวันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์เทพนารีทั้งหลายที่อยู่ในวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าไม่ต้องอัดถาธิบายระบุนามข้าพระเจ้าเฝ้าเพียรพยายามจะขออัญเชิญทุกๆุกกพระองค์ ขอให้จงรีบเสด็จลงมาให้ทั่วหน้ากันเพื่อจะได้เป็นการประทานพระพรชัยในครั้งนี้ลำดับต่อจากนี้ก็ยังมีองค์พระฤาษีฉีพรายที่ได้ทรงบำเพ็ญพ์ อยู่ตามถ้ำเทือกเขาไม่กำหนดตั้งแต่องค์ปุรุษีบรมกุศลปุรุษีโพธิสัตว์ปุรุษีนารอดปุรุษีนารายปุรุษีปรายโกรปุรุษีโคดมปุรุษีโคบุตรปุรุษีหน้าเหนือปุรุษีหน้าวัวปุรุษีตาไฟปุรุษีพรหมเมษปุรุษีพรหมมังปุรุษีเกตโกมุตปุรุษีสัตบุตรปุรุษีสัตบันปุรุษีสัตบงกฎทั่วกระทั่งปุรุษีพิราปุรุษีพิรอดยอดตำรับปุรุสีพระเจรุกันปุรุษีปัญญาสวดปุรุษีปัญจสิงขขรรรรรษษีีไกสสอนิง ขออัญเชิญทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ทรงศิลสัง,สสงวรที่นายทรงพรพรมาจันทร,ร์อันดีงามอาศัยอยู่ตามที่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพา,านตเขาไกรราชัตตบงกตขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงเสด็จมาประสิทธิประสาทพรให้ทุกทุกท่านจงถาวรวัฒนาทั้งคุณพระษีธุรวาทขอจงลงมาประกาศสิทธ ในสปปรรพสิ่งอัำเป็นมงคลนกรารระบัดนี้ด้วยเถิดนับพัะเจ้าค่ะ ท่านท้าวจมพูทวีเจ้ากรุงพาลีพระภพมิเจ้าที่อันเรืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงกล้องร้องประกาศด้วยใจที่สะอาดปราศจากราคีทั้งแม่พระธรณีแม่พระองคาแม่พระเพิงแม่พระพายุที่เคารพอีกทั้งแม่พระโพสรพและพระพิรุณ อันมีพระเดชพระคุณที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้ามีใจพักศรัทธากล้าทั้งเจ้ากรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาท่านพญาจมราชจม,มบาลทั้งเทวทูตและนายทบารขอจงเสด็จมาป้องกันอันตรายขอให้ปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์ปัดเสนียดจันไรมั่นานโชคให้มีชยัยข้าพเจ้าจึงใครขออันเชิญท่านทั้งหลายให้เสด็จมาประชุมกันในงานครั้งนี้ ขอ,อเชิญทุกพุพรงค์จงเสด,ด็จลงมาสู่โรงราชพิธีนาการบัดนี้โดยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ยาธอนที่เขาไกราดยิ้มมา,พานพิมานแม่แดนสวรรค์สถานพิมานชิมพรีข้าพระเจ้านี้จะขอเชิญมาเพื่อจะได้ช่วยกันประทานพระพรชัยขอเชิญพระรัชกิเบศทศกานกุมภกันกุมภก,กันอินทรชิตพระมาสูนเรืองฤทธิท่านเท้ากิริเนศท่านเท้าวเสวสุวรรณท่านเท้าหัสกันท่านเท้า,ทาหิรันหูท่านเท้าทัตตรถท่านเท้าวิรุณหก ท่านขาววิรูปต์นนทยาสันตยะหาพิราผู้มีพระคุณขอให้มาช่วยเชื้อจุนหนุนนำพ่อยไยไม่ให้มาย่ำยีด้วยเกรงลิทาบารมีใครจักระทําย่ำยีไม่แท่วพานนะไม่รู้โม่ไม่เห็นผู้ใดทําเขียนมินาสันติ สัมมาอย่างไรก็ให้สัมไปอย่างนั้นอันเชิญทุกท่านที่ได้เอ่ยพระนามและไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีก็ขอให้เข้ามาประจำในโรงราชพิธีในาการระบาดน,นี้ด้วยเถิดนักพัดเจ้าค่ะ จากนี้ก็ยังมีองค์เทพองค์พละฤษีผู้ที่แก้ชรามาไม่ไหวมาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้าจึงใค่ขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปฏิหารอิจฤทธิ์บุญฤทธิ์สำรวมจิตจอ้อย่นหนทางมาเพื่อจะได้เป็นการทันต่อเวลาและเหตุการณ์ที่ได้กำหนดเมื่อท่านทั้งหมดมาพร้อมหน้ากันแล้วก็จงโปรดช่วยอวยพรเพิ่มบารมีผู้ที่อยู่ในบริเวณนี้ จงยกมือขึ้นพนมนอบนอบจบถึงหัวเพื่อจะได้รับยันเอาไว้ป้องกันตัวตลอดไปพนมมืออธิษฐานใจขอบารมีกันเอาเองนะครับทุกท่านข้าพระเจ้าขอรัตนาพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลกอาโรโกอุทภาทิติอิติปิโสภะกวารโกรับวิถู พระพุทธธรรมอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกน้ำเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมยะเปิดกรรมดีธาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดราบดีน้ำเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยน้าโมพุทธายะน้ามัพภะพุทธังธรรมมังสังฆัง ขออํานาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีญาณบารมีชานบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันนปัจจุบันชาติและขอพระรังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้านการระบาดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนโมพุทธายะ ยะถาพุทธโมนะเปิดบารมีให้ทุกทุกท่านสิกตรายาสิกตระอินทราเกติยะเทวาบสิทธิอิสิกตรายาเซกะตราะเบเกตระอิสักตรายาเกติสตุรมาเกตรายิในลำดับนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมอัญเชิญสายพยานสายยานพยานาคราช ทุกสายพยา,ยานสายยานเวียงวังข้างหนารอร,อ,รอมรวมณสถานพิธีมงคลศักิ์สิทธิ์ณรานวัฒนธรรมท่าน้ำวัดลำดวนแห่งนี้นาคายะฐานียังปุจังอายุจาเอกาพุตามามยุราเจเออมิสภักภูติสุนามะสัมมาวะเยวะปริณานางสายพยา,ยานพยายนาคราช นาคานาคีนาโคทุกสายพยานสายญาณทั้งสี่ตระกูลใหญ่วิรูปยะษเอราปัสัพยาขุตตกันหาโคตมะตลอดจนนาคราชสิบห้าตระกูลสิบสี่หัวเมืองบาดาลเอ่ยพระนามก็ดีไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีข้าพระเจ้าขออัญเชิญพญาอนันตนาคราชพญาศรีสุโธนาคราชพญาพุชงนาคราชพญามุจจรินนาคราชพญาศรีสัตนาคราชพญาปภรนาคราชพญาสุวรรณนาคราช พญาสีนาโคหน้าคาชพญาสีสุขราชนคคราชพญาสีสุขหัตถีนาคราชพญาธนบุรีนาคราชพญาอินทรนคาคาชพญาจิตโตนคาคาชพญามิรินธนานาคราชพญาอุรือนาคราชราชาพญาหินการนคาคาชพญาสัตโธนาคราชพญาสีระวุทธินาโคพญาหิริพุทธินาโคพญาโอตปะุทธนาโคพญาสัจวุทธินาโคพญาจาข้าพุทธินาโคพญาปัญญาเตชะพุทธินาโคพญาสีบุญมานาคราชเจ้าปู่กุปุณนคคราช ตลอดจนสายญานสายพยานแห่งพยานาคาราชจ,จงสเสด็จมาประสิทธิประสาทพรให้ลูกให้หลานทุกๆคนที่มาร่วมงานมงคลในวันนี้ด้วยเถอ